ครับผมก็สวัสดี นานะนักตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้นะครับผมก็ จะมาตกปลาเหมือนเดิมครับ ฝนจะตกเหมือนเดิม นี่ฮะ ดูเมฆฮะ มาแล้วนะฮะ ช่วงนี้เป็นช่วง พายุเข้านะครับ ก็ จะมีลมผมไม่รู้ว่าวันนี้มีลมปลาจะกัดหรือเปล่านะ ก็วันนี้จะเล่นเป็นผิวน้ำซะส่วนใหญ่นะครับ เราจะ มาลองดูว่าปลาจะกินหรือเปล่านะฮะฝนจะตกอย่างนี้ อากาศก็ประมาณ สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบ องศานะฮะ ดูในพยากรณ์อากาศเมื่อกี้ก็เห็นบอกว่ามีฝนแน่ๆนะฮะวันนี้ก็มาแล้วนะฮะ โอเค วันนี้จะมีตัวหรือไม่มีก็ ฝาก ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เซตอุปกรณ์วันนี้นะฮะวันนี้ผม ใช้ ซิเลียนนะครับเดิมครับแล้วก็เวท คัน สิบยี่สิบนะครับบาซอน พี อี หนึ่ง นะครับใส่ช็อคสามสิบปอนด์ ส่วนเหยื่อนะครับก็จะใช้เป็น เหยื่อผิวน้ำนะฮะกบกระโดด นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองกันครับว่า จะกัดหรือเปล่านะฮะ ก่อนฝนตกอย่างนี้ วันนี้จะได้หนีฝนไหมเนาะ จะได้วิ่งหนีฝนไหม น่าจะ ผมว่าน่าจะอีกสักพักนะฮะแต่ แต่เสียงก็คึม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 มาแล้วนะ แต่ก็ขอหน่อยฮะ ชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีฮะ โอ้ ลม ก็ใช้ได้อยู่นะ ปลาจะกัดหรือเปล่าเนี่ย ลมแบบนี้ ถึงแล้วนะ แต่เราโอ้อยู่อยู่เหนือลมด้วย ขอมุมนี้ก่อนเลย ฟู ขึ้นฝั่งเรียบร้อยฮะ โอ้ยมันเล่นน้ำมาอยู่ตรงนี้เลยนะ โอ้ยกันไม่โดน มันเป็นหล่นใส่หัวมันนะ เมื่อกี้กระโดดงับเลย อืม โอ้โห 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 เรียบร้อย อือหือ เออ โอ้โห กัดเงียบๆนะครับผม ตัวนี้ โอ้โห ไซส์โล มาเลยนะครับ ก่อนฝนตก อือหือ ไซส์นี้ เออ พอแล้วนะฮะ นี่ครับ โอ้โห สวยงามครับ ไซส์นี้ อือหือ โอ้โห นี่ครับผม จบไปอีกหนึ่งไซส์ โอ้โห ไซส์นี้ น่าจะมี แปดเก้า ขีดนะครับ เฉียดเฉียดโลนะฮะ ตัวนี้ ไซส์สวยมากเลย โอ้โห กัดเต็มๆนะฮะ เป็น ตัวเบ็ด สองโอ นะครับ สวยงามครับ ผิดเป็นหนึ่งไซส์ครับผม ก็ ลุยกันต่อครับผม จากสถานการณ์นะฮะ พอดีว่าลมมันแรงนะฮะ ผมเลยต้องเล่นใต้น้ำนะฮะ ไม่สามารถเล่นผิวน้ำได้เลย เพราะว่า ปลามัน มันกลัวนะฮะ มันระแวงนะฮะ ผมมันเลยลงใต้น้ำกันหมดนะฮะ พอผมเปลี่ยนเป็นใต้น้ำนี่ โห กัดเลยนะ แต่กัดเบามากนะฮะ เริ่ม เริ่มสังเกตว่ายิ่งปลา โอ้ ดู ดู ดูลมสิครับ ดูลมสิครับ โอ้โห ดูปลามัน มันว่ายนะ จากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะ ยิ่ง อ่า ปลาตัวใหญ่นะฮะ การกัดของมันยิ่งเบามากเลยนะฮะ ผมรู้สึกนะฮะ ว่าการกัดของมันนี่เบามาก แทบจับสัมผัสไม่ได้เลยนะฮะ ว่าคันเซนส์ดีๆนี่ยังแบบต้องใช้สมาธิบวกกับลมอีกนะฮะ วัดไม่ดีนี่ลมพาว่าวได้เลยนะ ถ้าเอาคันเวท เล็กมานี่ผมว่าวัดไม่อยู่ด้วยความที่ลมแล้วก็ คันมันสั้นด้วยนะ เพราะว่าไม่รอดแน่ฮะ แบบนี้เจอสิบยี่สิบยังไงก็อยู่ฮะ ด้วยความที่ คันมันแข็งนะฮะ แล้วก็ คันมันยาวนะฮะ จังหวะวัดมันเลย มีลุ้นกว่านะฮะ อืมโอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันตึงยัง เอา อยู่ไหมเนี่ย ทำไมเงียบจัง อือหือพลาด เฮ้ย เดี๋ยวเราย้ายหมายไปอีก ที่หนึ่ง ข้ามๆถนนไปนะ ดูซิว่าฝั่งนั้นมันจะกัดหรือเปล่า ไป วันนี้หมายจะแตกหรือเปล่านะ จะมีคนมาตกหรือเปล่า ก็รอข้ามถนนนะ ไปครับ ข้ามถนน สี่เลนเอา เจอแม่ แม่ไม่มองเลยนะ ไปไหนอะ แม่ยายนะแม่ยาย นี่เราเดินข้ามมาแล้ว นี่ฮะแล้วเป็นไม้ น้ำยังไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ หาเหลี่ยม มันกัดอยู่ตรงนู้นเลยนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ผมจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะฮะ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ให้ระยะผมตีได้นะ ว่าน่าจะประมาณ แถวๆนี้นะ เมื่อกี้เขาขึ้นตรงนี้นะ จะลอง ตีไปที่เสาดู และนี่ครับคือ จุดที่ มันล้นออกมา น้ำมันล้นออกมา ซึ่ง น่ามีตัวมากเลย โอ้โห โอ้โห ต้องลอง ผมต้องตีให้ขึ้นฝั่งก่อน อ่า อืมอืม โอ้โห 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 นี่ มาแล้ว โอ้โห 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 เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โอ้โห ไซส์เบ้งครับ โอ้โห ปิดจ็อบ ไซส์นี้ไม่มีหลุด จบไปอีกหนึ่งแต้มครับผม โอ้ โอ้โห นี่ครับ อีกหนึ่งแต้มครับ โซนิก X ครับผม ปิดจ็อบ เต็มเลยนี่ฮะ เข้านี่เลย สวยงามครับ ไซส์นี้ ประมาณ แปดขีด เจ็ดแปดขีดนะฮะ เท่าตัวมา ห้าตะกี้เลย ตีล้วงเข้าไปเลยนะ ล้วงล้วงปุ๊บ แล้วเขาก็ออกมากัดเลยนะ โอเคครับ แต่ถ้าตีได้เฟี้ยวเลย เออ มันอยู่แถวนั้นแหละ มันอยู่ในขอนไม้นั่นแหละ เมื่อกี้พี่ก็กัดตรงขอนไม้นั่นแหละ นี่ก็แนะนำน้องนะฮะว่าเมื่อกี้มันโดนตรงไหนนะ โอเคครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ คงจะ เท่านี้แล้วกันเนาะ โอเค สมควรแก่เวลาครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงเย็นแล้วนะฮะ วันนี้ก็ผลงานก็สองแต้มนะฮะ มีผิวน้ำหนึ่งแล้วก็ เอ่อ ใต้น้ำหนึ่งนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม